เปิดประสบการณ์วิ่งไร้ขีดจำกัดกับลู่วิ่งไร้มอเตอร์ TT100 PRO RUNENR Series ด้วยดีไซน์โค้งมน ความเร็วสั่งได้ไม่ใช้ไฟฟ้า ใช้แรงผู้เล่น 100%ไม่ว่าจะวิ่งเร็ว วิ่งช้า หรือเดิน burn แคลอรี่ได้มากกว่าลู่วิ่งทั่วไปถึง 30%ใช้งานได้ตั้งแต่มือใหม่จนถึงมืออาชีพ โครงสร้างทำจากเหล็กคุณภาพสูง หนาพิเศษ พร้อมพ่นสีเคลือบกันสนิมถึง 3 รอบ ทำให้อายุการใช้งานยาวนาน และสามารถรับน้ำหนักผู้เล่นได้ถึง 150 กิโลกรัม สายพานทำจากอลูมิเนียมคอมโพสิตหนา 3 มิลลิเมตร และขับเคลื่อนด้วยระบบลูกปืนถึง 48 ลูก ทนต่อแรงกดทับจากผู้ใช้งานได้ดี ทำให้เล่นได้ไม่มีสะดุด วิ่งได้อย่างมั่นใจ ด้วยราวจับกระชับ แข็งแรง พร้อมเสริมความปลอดภัย โดยที่พักเท้าด้านข้างแบบปุ่ม ป้องกันการลื่นวางเท้าได้อย่างมั่นใจ มาพร้อมหน้าจอ LED แสดงผลข้อมูลครบถ้วน พร้อมกับช่องวางสมาร์ทโฟน ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้ประหยัดพื้นที่ มาพร้อมกับล้อเลื่อน และยางรองกันเป็นรอย สามารถพับเก็บได้แนวตั้งและแนวนอน เคลื่อนย้ายไปไหนก็สะดวก TT100 ตอบโจทย์นักวิ่งที่กำลังมองหาลู่วิ่งไร้มอเตอร์คุณภาพดีไว้ที่บ้าน หรือคอนโด ที่มีพื้นที่จำกัด พิเศษจากราคาปกติ 39,900 บาท เหลือเพียง 15,990 บาท ผ่อนได้ 0%นานสูงสุด 10 เดือน แถมฟรี สั่งซื้อวันนี้รับไปเลย แผ่นยางรองลู่วิ่งมูลค่าถึง 1,490 บาท หมดกังวลหากเครื่องมีปัญหา เพราะเรารับประกันโครงสร้างนานถึง 5 ปี พร้อมทีมช่างผู้ชำนาญคอยให้คำปรึกษา แนะนำฟรีตลอดการใช้งาน จัดส่งทั่วประเทศสามารถเข้ามาทดสอบสินค้าได้ที่โชว์รูม Sport Synology ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม